วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ที่อาคารศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและคณะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ หัวหน้าศูนย์ราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมบรรยายสรุปในเรื่องความก้าวหน้าการพัฒนาแบบไร้รอยต่อในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะให้เยี่ยมชมนิทรรศการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่รัฐบาลให้การสนับสนุนและประสบความสำเร็จ จากนั้นพลเอกประวิตรได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือการส่งเสริมการปลูกกาแฟครบวงจร ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมส่งเสริมให้ความรู้การผลิตกาแฟในพื้นที่ เพื่อให้ได้เมล็ดกาแฟดิบที่มีคุณภาพสูง นอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีได้มอบเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนที่เข้าประกวดเมโลเดียน พร้อมรับชมการแสดงจากโรงเรียนอนุบาลยะลา ซึ่งเป็นทีมที่ชนะเลิศการประกวดเมโลเดียน และยังเป็นประธานเปิดสวนอุตสาหกรรมแห่งแรกของภาคใต้ ซึ่งทำหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรผสมผสานให้มากขึ้นในพื้นที่ โดยมีศูนย์ราชการจะทำหน้าที่การตลาดและเป็นพี่เลี้ยงให้กับประชาชนอย่างเต็มกำลัง
ต่อยอดที่บ้าน ผมก็ภูมิใจมากอย่างสูงครับผม
นะครับทั้งพลังงานจากสารเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งจะได้นำเรียนในชั้นสองในลำดับต่อไปอุตสาหกรรมในเชิงพาณิชย์นะครับก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชน ในวันนี้ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีซึ่งก็เป็นการยกระดับรายได้กับเกษตรให้ใช้พื้นที่ป่าชายเลนเสื่อมโทรมสามไร่ก็ทราบแม้กระทั่งที่จังหวัดสตูลก็นำอาหารทะเลบางส่วนมาส่งที่นี่
ให้กับชุมชนผลิตครอบครัวของชาวประมงพื้นบ้านแปดหมื่นเจ็ดพัน
นะครับในขณะพื้นที่อื่นๆนะครับก็อย่างเช่นการ